สวัสดีครับ พบกับของสวยๆจากร้านเพชรทองบุญพิทักษ์กันเช่นเดิมเลย ก่อนไปรับชมนะฮะ ฝากพี่ๆกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้กำลังใจกันและกันด้วยนะครับสำหรับพี่ๆท่านไหนที่เพิ่งเข้ามารับชมมารู้จักกันเป็นคลิปแรกก็ฝากนะครับ กดติดตาม subscribe ช่องไว้ได้เลย กดกระดิ่งไว้ด้วยเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาลงคลิปใหม่ๆ ได้รับชมก่อนใครแน่นอนครับ ย้ำอีกทีนะครับว่าของทุกชิ้นจากทางร้านเป็นงานมือสอง สภาพดีพร้อมใช้งานนะครับ จะมีใบรับประกันจากทางร้านให้ด้วย ถ้าชอบชิ้นไหนต้องการสั่งซื้อ สอง ช่องทางด้วยกันนะครับ ช่องทางแรกเพิ่มเพื่อนกันมาที่ ไลน์ ไอ ดี แอท บุญพิทักษ์ แอท บี โอ โอ เอ็น พี ไอ ที เอ เค เพิ่มเพื่อนกันมาได้เลย แล้วก็ช่องทางที่สองนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สอง แปด เก้า หนึ่ง ห้า หก โทรเข้ามาสอบถามแล้วก็สั่งซื้อที่การโทรนี้ก็ได้ครับสำหรับวันนี้นะฮะจะมีของชิ้นไหนนะครับที่ถูกใจบ้างไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับ แหวนเสือเพชรประดับทับทิม ตัวเรือนจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประดับด้วยทับทิมและเพชร เจ็ดสิบหก เม็ด รวม หนึ่งจุดหนึ่งสี่ กะรัต น้ำหนักรวม สิบเอ็ดจุดสองแปด กรัม ขนาดแหวน ห้าสิบเจ็ด ราคาขาย สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท วงนี้นะคะเป็นงานแหวนเสือวงใหญ่ ใส่แล้วเต็มหน้านิ้วเลยครับ เสือนะครับถูกดีไซน์ออกมาได้ลงตัวมากๆเลย ประดับด้วยเพชรขาวเล่นไฟแล้วก็ตัดสลับกับสีของทับทิม ดูโดดเด่นแล้วก็ดูน่าซื้อน่าใช้มากๆครับ แหวนเสือนะครับเราใส่เสริมเอาเคล็ดนะครับ เสริมอำนาจแล้วก็วาสนาโดยเฉพาะในด้านหน้าที่การงานสำหรับพี่ๆนะครับที่ชอบงานจิวเวลรี่หรือกำลังมองหาแหวนเสือสักวงหนึ่งนะครับ วงนี้น่าจะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกเลยที่น่าซื้อเวลาใส่เนี่ยเห็นชัด แล้วก็เต็มหน้านิ้วแบบนี้ครับ งานสวยนะครับ แล้วก็มาในสภาพที่ดี พร้อมใช้งานต้นกับนิก ชุบล้างให้ก่อนจัดส่งกด ซี เอฟ กดสั่งซื้อกันเข้ามาได้เลยนะครับ แหวนทับทิมแถวงานเก่านะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประดับด้วยทับทิมโมซัมบิกเม็ดแตงนะครับ น้ำหนักรวม หกจุดเจ็ดสอง กรัม ขนาดแหวน ห้าสิบแปด ราคาขายเพียง หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาท สวยนะครับ แล้วก็ใช้งานง่ายใส่ติดนิ้วก็ได้สำหรับแหวนวงนี้นะครับ ตัวเรือนแน่นหนาดีนะครับ แล้วก็ในส่วนของทับทิมเนี่ยได้ทับทิมเม็ดแตงใสนะครับ แล้วก็เป็นเนื้อแก้ว สวยสีหวานๆแบบนี้ก็ดูเข้ากันดีนะครับ กับตัวเรือนงานทองแบบนี้ใส่ง่าย พี่ๆหลายท่านนะครับที่ชอบงานพลอย แล้วก็ชอบงานทองแบบซื้อแล้ว ได้ใช้ใส่ในทุกๆวัน วงนี้นะครับน่าจะตอบโจทย์มากๆเลย ขนาดหน้ากว้างก็กำลังดี ไม่เล็กไม่บางนะครับ แหวนเนี่ยตัวก้านตัวอะไรก็เป็นงานทองเก่าที่มีคุณภาพแล้วก็มาในสภาพที่สวยมากๆเลย กด ซี เอฟ กดสั่งซื้อกันเข้ามาได้เลยนะครับ สร้อยคอไพลินประดับดอกไม้เพชรนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประดับด้วยไพลินซีลอนนะครับ แล้วก็เพชร สามสิบหก เม็ด รวม หนึ่งจุดสี่สี่ กะรัต น้ำหนักรวม ยี่สิบสี่จุดหกศูนย์ กรัม ความยาวสร้อย สิบหกจุดห้า นิ้ว ราคาขายเพียง หกหมื่นห้าพันห้าร้อย บาท คุ้มมากๆเลยสำหรับสายสร้อยชิ้นนี้นะครับ ตัวเรือนเนี่ยก็คือถูกดีไซน์ออกมาได้เก๋มากๆครับ ในส่วนของด้านหน้าจะใช้ไพลินซีลอนเจรไนเหลี่ยมนะครับนำมาประกบกันเป็นตัวหลักนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวประดับเนี่ยก็จะประดับด้วยดอกไม้เพชร ซึ่งตัวดอกไม้เพชรเนี่ยใช้เพชรขาวเล่นไฟมาประดับชิ้นงานสวย แล้วก็ในส่วนของสายสร้อยนะครับ จะเป็นสายสร้อยทำเป็นลูกปัดทองคำใส่ง่ายๆนะครับ ตัวชิ้นงานเนี่ยก็คือใส่แล้วเห็นชัด ขนาดกำลังสวยไม่ว่าจะงานเล็กงานใหญ่ รับรองดูดีแล้วก็มีดีไซน์แน่นอน ซี เอฟ เลยครับ แหวนเพชรแถวงานเก่าตัวเรือนจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประดับด้วยเพชร ห้า เม็ด รวม หกสิบห้า ตังค์นะครับ น้ำหนักรวม สามจุดหกสอง กรัม ขนาดแหวน ห้าสิบหนึ่งจุดห้า ราคาขาย สองหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท งานสวยมากๆเลย แล้วก็ใส่ติดนิ้วได้นะครับ ตัวเพชรที่ประดับทั้ง ห้า เม็ดนะครับ ได้เพชรเห็นเป็นเม็ด เพชรตกเม็ดละ สิบ ตังค์กับ สิบห้า ตังค์นะครับ ขาวเล่นไฟดี แล้วก็ตำหนิน้อย ส่วนตัวเรือน ตัวเรือนเป็นตัวเรือนงานทองเก่าเลย สภาพดีครับ แล้วก็แหวนแบบนี้ใส่แบบคลาสสิก ใช้งานได้จริงกับในทุกๆโอกาสเลยสำหรับแหวนเพชรแถวโดยเฉพาะนะครับในตัวในส่วนของตัวเรือนนี้นะครับ เขาจะเป็นตัวเรือนซึ่งตรงกลางเนี่ยจะยกชูนะครับ ระดับของตัวเพชรเนี่ยให้เด่นมากยิ่งขึ้นอีกด้วย หน้าแหวนเวลาใส่ก็จะได้หน้ากว้างประมาณนี้เลย สำหรับพี่ๆนะครับที่อาจจะกำลังมองหาซื้อแหวนเพชรสักวงหนึ่งไว้ใส่ทำงานได้ ชิ้นนี้ ซี เอฟ เลยครับ กำไลพลอยหลากสีเรือนทองงานเก่านะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประดับด้วยพลอยหลากสีน้ำหนักรวม หนึ่ เจ็ดจุดหนึ่งสอง กรัมนะครับ ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง ห้าจุดห้า เซนติเมตร ราคาขาย ห้าหมื่นเก้าร้อย บาท งานสวยมากๆเลยนะครับ ชิ้นนี้เนี่ยเป็นงานทองประดับพลอย ซึ่งในส่วนของพลอยที่ประดับก็จะมีหลากหลายชนิดนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็น sapphire แล้วนอกนั้นก็จะประดับด้วย พลอยเพทายนะครับ หรือแม้กระทั่งเขียวส่อง white sapphire ทุกอย่างนะครับก็คือถูกรังสรรค์นะครับ แล้วก็แต่งแต้มออกมาได้ลงตัวแล้วก็สวยหวานน่ารักมากๆ กำไลแบบนี้ใส่ง่ายนะครับ เหมาะมากๆเลยกับการที่จะเป็นกำไลซึ่งเราใส่ในชีวิตประจำวัน ถ้าพี่ๆนะครับ ชอบงานพลอยแล้วก็สะสมงานพลอยนะครับ ชิ้นนี้เนี่ยอยากให้มีไว้ได้ของเก่าแล้วก็ได้พลอยสวย พี่ๆดูสีพลอยสิครับ สีพลอยเนี่ยสวยนะครับ แล้วก็มีประกายเนี่ยออกมาจากเนื้อพลอย งานสวยแล้วก็อยู่ในสภาพที่ดีมากๆเลย น่าซื้อแล้วก็น่ามีไว้มากๆ ซี เอฟ ได้เลยครับ จี้พระผงพระพุทธโสธรเนื้อกระเบื้องกรอบทองนะครับ กรอบทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประดับด้วยพระผงพระพุทธโสธรเนื้อกระเบื้อง น้ำหนักรวม เก้าจุดสองเจ็ด กรัม หน้ากว้าง สองจุดสอง คูณ สามจุดหก เซนติเมตร ราคาบูชา หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท งานสวยมากๆ แล้วก็กรอบอยู่ในสภาพที่ดีนะครับ กรอบก็มีการแกะลวดลายโดยรอบสวยงามดี แล้วก็ในส่วนของพระพุทธโสธรเนื้อกระเบื้อง อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์มาในกรอบกันน้ำครับ ขนาดหน้ากว้างของเอ่อองค์พระนะครับ ก็ขนาดกำลังสวยไม่ว่าจะบูชาเองนะครับ หรือซื้อฝากผู้ใหญ่ให้เป็นของขวัญแก่คนที่พี่ๆรักแล้วก็เคารพก็ได้ นานๆได้มาทีนะครับ สำหรับองค์พระพุทธโสธรเนื้อกระเบื้องหายากมากๆ กด ซี เอฟ กดบูชาได้เลยครับ จี้หลวงพ่อบ้านแหลมทองคำกรอบเพชรนะครับ กรอบทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประดับด้วยหลวงพ่อบ้านแหลมเนื้อทองคำประดับเพชร สิบสอง เม็ด รวม หนึ่งเก้า ตังน้ำหนักรวม เก้าจุดเก้าสี่ กรัมนะครับ หน้ากว้างเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด คูณ สามจุดศูนย์ เซนติเมตร ราคาบูชา สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท งานสวยมากๆนะครับ แล้วก็น่าบูชาเป็นอย่างยิ่งสำหรับพี่ๆนะครับที่เป็นลูกศิษย์นะครับของหลวงพ่อบ้านแหลมศรัทธาในหลวงพ่อบ้านแหลมอยู่แล้วนะครับ องค์นี้เนี่ยอยากให้มีไว้จริงๆ งานดีครับ แน่นหนาดี แล้วก็ในส่วนของกรอบเนี่ยก็คือกรอบหนาประดับเพชรขาวเล่นไฟ แล้วก็ขนาดกำลังสวยใช้กับโชคเกอร์แบบนี้นะครับ หรือสร้อยคอทองคำลายสวยๆก็ได้ กด ซี เอฟ กดบูชาได้เลยนะครับ แหวนมงกุฎเพชรนะครับ ทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประดับเพชร รวมทั้งชิ้นได้อยู่ที่ เจ็ดสิบหก ตังค์แบ่งเป็นเพชรเม็ดย่อนะครับ เม็ดใหญ่เลย หนึ่ง เม็ดขนาดถึง สามสิบ ตังค์ แล้วก็ประดับด้วยเพชรอีก สาม เม็ดรวม สิบ ตังค์ เพชรเหลี่ยมนะครับ สิบแปด เม็ดรวม สามสิบหก ตังค์ น้ำหนักรวม สองจุดแปดหนึ่ง กรัม ขนาดแหวน ห้าสิบหนึ่ง ราคาขายเพียง สองหมื่นสองพันห้าร้อย บาท ถูกมากๆเลยนะครับ แล้วก็แหวนน่ารักมากๆ แหวนนะครับเป็นเรือนมงกุฎ โดยที่ยอดมงกุฎเนี่ยจะใช้เพชรเม็ดใหญ่นะครับเพชรเนี่ยตกเม็ดละประมาณ สามสิบ ตังค์วัดหน้าเพชรเอา ตัวเพชรขาวแล้วก็เล่นไฟดีนะครับ ตำหนิน้อย ในส่วนของตัวเรือนเนี่ย ตัวเรือนใส่แล้วดูหวานดูน่ารัก สำหรับพี่ๆนะครับ ที่เป็นสายงานจิวเวลรี่นะครับ ชอบงานดีไซน์น่ารัก หวานๆ แล้วก็ราคาเบาๆ วงนี้เนี่ยน่าจะตอบโจทย์นะครับ ใส่ยังไงก็ดูสวย ขนาดหน้ากว้างเวลาใส่ขึ้นนิ้วก็กำลังดีนะครับ ไม่เล็กไม่ใหญ่กด ซี เอฟ ได้เลยนะครับ แหวนเพชรแถวเรือนฉลุลายนะครับ ตัวเรือนเนี่ยจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประดับด้วยเพชร ยี่สิบเจ็ด เม็ดรวม หกสิบห้า ตังค์ น้ำหนักรวม หกจุดหกเจ็ด กรัม ขนาดแหวน ห้าสิบสาม ราคาขาย สามหมื่นสองพันห้าร้อย บาท ชิ้นงานสวยนะครับ แล้วก็อยู่ในสภาพที่ดี แหวนใส่ค่อนข้างที่จะเห็นชัดนะครับ และค่อนข้างเต็มหน้านิ้ว ในส่วนของเพชรที่ประดับนะครับ ก็คือเพชรเล่นไฟดีขาวใช้ได้ ส่วนข้างในก็ตำหนิน้อยนะครับ จะมีบางส่วนนะครับ ที่พี่ๆเห็นเนี่ยด้านบนเนี่ยต้นคิดว่าเขาน่าจะใช้เพชรจะเป็นสีออกแนวชมพูนะครับ มาประดับอยู่ด้านบน เพชรจะเป็นสีชมพูอยู่ประมาณ สี่ เม็ดที่พี่ๆเห็นด้านบนนะครับ แล้วก็ในส่วนเม็ดอื่นเนี่ยก็จะเป็นเพชรสีขาว โดยรวมสวยแล้วก็น่าซื้อน่าใช้นะครับ งานอย่างที่บอกครับ เป็นงานที่ใส่แล้วนะครับ ก็คือค่อนข้างเห็นชัด แล้วก็เป็นแหวนที่ดีไซน์ใช้งานได้กับทุกๆกิจกรรม ไม่ว่าจากการใช้งานใส่ทำงานนะครับ หรือว่าใส่อยู่บ้าน หรือแม้กระทั่งใส่ออกงานก็ได้งานดีราคาดีนะครับ แล้วก็ชิ้นงานสวยมีดีไซน์ ซี เอฟ ได้เลยครับ แหวนมุกเซาซีประดับเรือนเพชรนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประดับด้วยมุกเซาซีสีทองนะครับ ขนาดประมาณ สิบสามจุดห้า มิล ประดับเพชร ห้าสิบแปด เม็ด รวม หนึ่งจุดหนึ่งหก กะรัต น้ำหนักรวม หนึ่งสาม จุดแปดสี่ กรัม ขนาดแหวน ห้าสิบสอง ราคาขายเพียง สี่หมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท เครื่องประดับมุกทางร้านไม่รับเปลี่ยนหรือขายคืนนะครับ งานสวยนะครับ แล้วก็ได้มุกเม็ดใหญ่ เป็นมุกเซาซีสีทอง ซึ่งหายากแล้วก็มีราคาสูงนะครับ สำหรับมุกสีทอง ในส่วนของตัวเรือนนะครับ ก้านแหวนแน่นหนาดี ตัวเรือนแน่นหนาอยู่ในสภาพที่ดี แล้วก็เพชรขาวเล่นไฟดี ตำหนิน้อย ในส่วนของมุกนะครับ พื้นผิวด้านบนเนี่ยก็โดยรวมสวยจะมีตำหนินะครับ บนพื้นผิวตามธรรมชาติแบบที่พี่ๆเห็นแบบนี้บ้างเล็กน้อยนะครับ แต่โดยรวมเนี่ยก็คือได้เม็ดใหญ่มาในราคาที่คุ้มจริงๆ แค่ตัวเรือนเนี่ยก็ไม่ได้แล้วนะครับ มุกเม็ดใหญ่ๆเนี่ยเหมือนแถมเลย พี่ๆที่ชอบงานมุกนะครับ แหวนมุกเนี่ยเป็นอีกหนึ่งชิ้นงานเลยที่น่ามีไว้ใส่ออกงานนะครับ ที่เป็นงานใหญ่ๆ เน้นความภูมิฐานดูเรียบร้อย แหวนมุกเนี่ยน่าจะเป็นอีกหนึ่งไอเทมเลยที่ตอบโจทย์มากๆ ใส่ยังไงก็ดูดีมีระดับดูแพงกด ซี เอฟ ได้เลยนะครับ
ขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านจากใจเลยนะครับ ที่เมตตาแล้วก็สนับสนุนร้านเพชรทองบุญพิทักษ์ด้วยดีตลอดมาในทุกๆช่องทางเลย ไม่ว่าจะเป็นการกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็การ ซี เอฟ สั่งซื้อผ่านทางออนไลน์ ไม่ว่าจะจากทางบ้านแล้วก็พี่ๆที่มาเยี่ยมชมเลือกซื้อสินค้ากันที่หน้าร้าน ร้านของเรานะครับ ตั้งอยู่ที่ห้าง เจ เจ MALL ชั้นหนึ่ง ห้อง เอฟ ยี่สิบ เปิดเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์ตั้งแต่บ่ายโมงครึ่งนะครับ ถึงห้าโมงครึ่ง วันเสาร์อาทิตย์ถ้าสะดวกว่างเรียนเชิญมาพบปะพูดคุยกันที่หน้าร้านได้เลยครับ วันนี้นะครับขอลาไปก่อนเรามาพบกับของสวยๆจากร้านเพชรทองบุญพิทักษ์กันอีกทีแล้วพบกันนะครับ บ๊ายบาย